ไปเพื่อดลใจเธอ ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มให้เธอหลงในคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธาคอยสาริกา ช่วยมาทำให้เธอเอ็นดู ให้เธอรักหัว
THEAUM Channel
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Oom Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนทำ slow motion นะคะในแอป CapCut เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเพลงสาริกานะคะทุกคน ก็ดูแบบลึกลับลึกลับนะคะ ที่คนเห็นต้นคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะ เราก็เข้าที่ CapCut แล้วก็เลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือกวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะคะ แล้วเราก็จะแยกเสียงเพลงออกมาเลยเนาะ ทุกคนอยากได้เสียงเพลงอะไรทุกคนก็ไปเลือกมาเลยนะคะ แต่อันนี้อุ้มจะใช้เป็นเพลงสาริกาเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำแบบเป็นแดนๆนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็จะมากดแบ่งแยกเนาะ เราก็กะปีก่อนนะคะ รูปแรกอุ้มจะใช้ สามจุดหนึ่ง นะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็แตะอันที่สอง แล้วเราก็กดแบ่งแยกไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ slow motion นะคะ เลือกที่ ศูนย์จุดสาม นะคะทุกคน ทุกคนเลือกความเร็วแล้วก็ปกตินะคะทุกคน เผื่อ เผื่อเมื่อกี้ทุกคนดูไม่ทันเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะเลื่อนคลิปมาให้พอดีกับเพลงเลยนะคะทุกคน แต่บางทีอ่ะ คลิปมันก็คลิปกับเพลงก็ไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนก็กะเอาเองเลยเนาะว่าจะแบบจะให้สโลว์ตรงช่วงไหนนะคะทุกคน แต่รูปแรกเราจะใช้ สามจุดหนึ่ง นะคะ วิดีโอแรกเนาะ อันที่สองนะคะ ก็ทำให้ถึงสุดเพลงเลยนะคะ จากนั้นเราก็แตะที่ภาพวิดีโอเนาะ แล้วก็เลือกมาที่ค่าความทึบแสงนะคะ ทุกคนก็ลดลงมาให้เหลือสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ ห้าสิบ นั่นเองเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาที่ Canvas นะคะ แล้วก็เลือกเบอร์เนาะ แล้วก็เลือกอันที่สองนะคะ ก็จะเบลอไม่มาก นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาที่ปรับแก้กันนะคะ ความสว่างจะติดลบ สิบห้า นะคะทุกคน Contrast เราจะเลือกเป็นประมาณ สิบ นะคะ แล้วก็มาที่ไฮไลท์เลยนะคะ ไฮไลท์เราปรับสัก สี่สิบห้า ก็ได้นะคะ หรือจะ ห้าสิบ เลย อุณหภูมิก็ติดลบ สิบห้า นะคะ โทนสีก็ปรับตามความใจชอบเลยว่าอยากได้สีแบบไหนเนาะ นี่นะคะ เราก็จะเลือกฟิลเตอร์เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็จะดูแบบ เออ นี่นะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาให้สุดเลยเนาะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์กันนะคะ จะเลือกเป็นที่พื้นฐานนะคะ เราจะเลือกเป็นขอบดำนั่นเองนะคะ ทุกคน เอ้ย ขอบมืดนะคะ ทุกคน แค่นั้นนะคะ ใครอยากจะใช้รูปแรกเบอร์ปิดก็ได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าอุ้มก็จะมาทำสโลว์แต่ว่าเป็นแบบเพลงแดนๆนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็ฝากรับชมด้วยนะคะ ก็อยากให้ทำสอนแนวไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มานะคะ จะให้สอนในแอปไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ